สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห ไม่ได้เจอทุกคนในมุมเนี้ยนานมาก เพราะว่าหนูรู้สึกว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมาคือหนูไม่ได้ทำ vlog เลย เพราะหนูไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เป็นคนแบบเก็บตัวอยู่บ้านมากๆนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปทำ vlog กัน แต่ว่าจะเป็นการไปทำเลเซอร์ขนฟรีค่ะทุกคน แน่นอนว่าเศรษฐกิจดีๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องหาของฟรีกันนิดนึงนะคะ นุกเผอิญว่าไปเจอมาว่าเอ้ยมีกังนัมคลินิกนะคะ เขาแบบให้ add ไลน์แล้วก็สามารถไปทำเลเซอร์ขนฟรีได้ เราก็เลยอะลองของนิดนึง เพราะว่าเออไม่ได้ทำเลเซอร์ขนนานแล้วนะคะ แล้วก็จะพาไปดูพวก process แล้วก็เครื่องต่างๆในการทำเลเซอร์ขนด้วยเพราะว่าจริงๆตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เข้าคลินิกเลเซอร์ขนอะไรเงี้ยให้ดูเลยเนาะเพราะว่าจริงๆมีคนถามเยอะแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำเนาะก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะแล้วก็จะบอกว่าคือนุกอะไปเห็นจากตัว ไลน์ แอดของเขานะคะ ทุกคนสามารถ add ไลน์ไปได้แอดกังนัมคลินิกนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นของเขาแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้ลงทะเบียนไปก่อน คือลงทะเบียนไปแล้วมันก็จะไปทำฟรีโดยที่แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มก็เดี๋ยวไปดูว่าจะจริงหรือไม่มั่วหรือเปล่าโอเคไปเดี๋ยวไปขับรถกันเจอกันครับ ขอบอกเล่าคร่าวๆกันก่อนนะคะว่าไอคลินิกที่เราจะไปทำเนี่ยชื่อว่ากังนัมคลินิกใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเขามีแบบหลายสาขามากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาที่เราทักไปจองในไลน์เขานะคะ จะบอกว่าอย่างที่เราจะไปทำเลเซอร์ขนฟรีใช่ไหมเขาจะมอบสิทธิ์เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นก็คือคนที่ไม่เคยไปทำที่คลินิกนี้มาก่อนเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสะดวกที่ไหนนะคะ เวลาเรา add ไลน์ไปเนี่ยเราแจ้งชื่อเสร็จปุ๊บนะเราก็สามารถเหมือนแจ้งสาขาที่เราอยากจะไปทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใกล้สาขาไหนนะคะ เราก็ไปทำสาขานั้นอย่างวันนี้ที่นุกไปเนี่ยนุกไปที่พรอมานาใช่ไหมก็จะมีที่สยองสยามอะไรเงี้ยคือมีหลายที่มากๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ละกันเพราะว่ามันเยอะเกินนะคะจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีที่ไหนบ้างนะแล้วก็ตอนนี้กำลังขับรถไปรถติดมากในกรุงเทพตอนนี้แบบ สุดปัง นี่นะคะตัวที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็น Long Pulse เอ็น ดี แยก นะคะ คือมันจะไม่เหมือนกับพวกแบบเลเซอร์ทั่วไปทุกคนเห็นไหม อันนี้คือเขาจะมีแบบชั้นผิวให้ดูเป็นไล่ไปเลยตั้งแต่เครื่องที่เราทำกัน ไอ พี แอล แบบหรือว่าเป็น เอ็น ดี แยก ธรรมดานะคะ หรือว่าเป็นตัวรองคือมันจะทำให้ยิงเข้าไปได้ลึกกว่าเนาะ นี่อันนี้โปรโมชั่นของเขา นี่ราคานะจริงๆคือเขาทำหมดเลยอะทำคิ้วได้ด้วย หนวดรักแร้เขาหน้าบิกินี่ต้นแขนต้นขาอะไรเงี้ยหรือว่าทั้งตัวไปเลยคือแล้วแต่เรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ทำการพูดคุยมา ก็อย่างแรกเลยก็คือเครื่องที่นี่นะคะ จะเป็น Long Pulse เอ็น ดี แยก เนาะก็จะเป็นตัว แยก ที่แบบว่าลงไป กำจัดรากขนได้ค่อนข้างลึกนะคะแล้วก็เครื่องที่เขาใช้เนี่ยเป็นเครื่องที่นำเข้ามาจากอิตาลีนะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำพวกเลเซอร์ขนถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แบบทำแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะครั้งสองครั้งแรกเนี่ยอันเนี้ยจากประสบการณ์ก็จะบอกทุกคนก่อนว่าปกติแล้วนะคะขนมันจะกลับมาขึ้นใหม่ประมาณ สามสี่ อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยก็จะได้นานกว่านั้นนะคะก็คือเหมือนมันจะช่วยชะลอการเกิดขนคือขนเนี่ยมันเข้าไปทำลายลึกถึงรากอยู่แล้วแล้วก็ทุกครั้งที่มันขึ้นมาใหม่มันก็จะดูแบบบางลงอยู่แล้วเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปทำกันเพราะว่าอย่างที่นี่เนี่ยเขาก็มีแบบว่าตัวเลเซอร์ใช่ไหมเราสามารถทำได้หลายที่มากทั้งแบบอ่ะบางคนมีขนหน้าขนแขนขนขาขนรักแร้หรือว่า Brazilian ก็ได้ถ้าเกิดว่าเออใครกลัวแบบเขินๆอะไรอย่างงี้จะบอกว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ทำเลเซอร์พวกขนมาตลอดนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบอะไรที่แบบว่าดูเกลี้ยงๆเนาะบางทีใส่เสื้อแบบแขนกงแขนกุดอะไรเงี้ยก็คือมั่นใจขึ้นเนาะเดี๋ยวพาไปทำกันว่าเป็นยังไงแล้วก็อย่างที่บอกไปที่มาลองทำที่นี่เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเครื่องของเขานะคืออย่างที่นุกบอกว่ามันเป็น Long Pulse เอ็น ดี แยก ใช่ไหมมันก็จะเป็นตัวที่อย่างที่บอกว่าเครื่องมันนำเข้ามาแล้วก็จริงๆแล้วไอ้เครื่องเนี้ยราคาแรงมากนะคะก็จะประมาณสักสองล้านกว่าบาทนะปกติแบบเครื่องถ้าเป็น ไอ พี แอล อะไรก็ล้านกว่าบาทก็มีแต่ว่าอันเนี้ยก็คือราคาแบบแรงมากนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาทำราคาค่อนข้างย่อมเยานะคะคือขายแบบว่าเยอะเลยแหละมีห้าครั้งสิบครั้งอะไรเงี้ยราคามันก็จะลดหลั่นกันลงไปตามแบบครั้งที่เราเลือกเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เนี่ยมีสาขาเยอะนะเกิดว่าใครกลัวแบบเฮ้ยไปทำแบบคลินิกอะไรก็ไม่รู้แล้วซื้อคอร์สไปอยู่ๆคลินิกปิดหายไปเลยอันเนี้ยมันก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครแบบไม่มั่นใจก็มาลองมาที่นี่ดูได้นะคะอย่างที่นุกบอกว่าคือนุกอะ add ไลน์ add มานะไลน์ add กังนัมคลินิกนะแล้วก็คือไม่เคยเป็นลูกค้าที่นี่มาก่อนนะคะก็จะได้ทำครั้งแรกฟรีแล้วเขาก็จะมีโปรโมชั่นเหมือนที่นุกถ่ายไปให้ดูว่าเอ้ยแบบทำที่นี่ครั้งแรกฟรีทำที่คลินิกอื่นคิดเงินอะไรเงี้ยก็ที่นี่ฟรีนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการขายคอร์สเพิ่มแต่อย่างใดนะคะเฮ้ยดีมากปกติแบบไปคลินิกใช่ป่ะแล้วบางที่รอนานอ่ะอันนี้คือมีของกินให้กินด้วยนะหยิบได้ฟรีนะคะมันมีคนที่แบบหยิบหมดตู้ไหม <laughs> อันนี้เป็นห้องที่เรามาทำทรีทเมนต์นะคะคือจะบอกว่าสะอาดมากแล้วก็อันนี้ตัวเครื่องของเขาเดี๋ยวให้ดูก่อน แล้วก็จะมาบอกความแตกต่างนิดนึงนะคะของเครื่องเนาะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำธรรมดาเนี่ยมันจะมี เอ็น ดี แยก นะคะตัวนี้เนี่ยเหมือนชื่อเราเลยวะเออตัวตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องใหญ่ที่ลงได้ลึกเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะไม่เท่าแบบ Long Pulse แบบนี้เนาะก็เดี๋ยวมาลองทำกันว่าระดับความเจ็บเป็นยังไงแต่จะบอกว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเราแบบความเจ็บเป็นไงเพราะว่าตั้งแต่ทำมาก็คิดมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเออจริงๆแล้วการยิงเลเซอร์อย่างเงี้ยมันเจ็บแบบไหนนะคะเดี๋ยวมาเริ่มทำกันนะคะจะบอกว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าจะมาทำพวกเลเซอร์แบบนี้นะคะนุกแนะนำว่าไม่ต้องโกนขนมาเลยทั้งขนแขนขนขาขนรักแร้หรือขนอะไรก็ตามเนาะแล้วก็เวลาที่เรามาทำเนี่ยที่นี่เขาจะมีบริการแบบดูให้นะคะว่าเอ้ยถ้ามีขนก็คือเขาจะจัดการให้เนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไปถอน ยิ่งยิ่งการถอนเนี่ยยิ่งไม่ควรเลยเพราะว่ามันจะทำให้แบบรากขนมันหายไปถ้าเราถอนแล้วเราจะมาทำทำไมนึกออกปะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาเลยนะคะก็ปล่อยมางั้นรู้ว่าเขาก็น่าจะชินแล้วกับการเห็นจักรแร้คนมาประมาณหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน คนอะไรเงี้ยชิลๆมากเนาะแล้วก็ปกตินะคะเวลาเราทำเลเซอร์เนี่ยถ้าเป็นแยกพวกนี้นะคะเขาจะมีการแบบเป่าเป็นพวกลมเย็นเนาะอันเนี้ยดีมากเพราะว่าบางคนแบบเอ้ยกลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันมันคือมันเป็นการใช้แบบพวกความร้อนนะมันก็จะมีการแบบร้อนๆเลยเขาก็จะใช้ตัวที่มันเป็นแบบเป่าลมเย็นเป่านะคะให้เรารู้สึกแบบสบายผ่อนคลายอะไรอย่างงี้เนาะ ค่ะ จะบอกว่ายิ่งถ้าสมมติว่าเราเป็นคนขนบางอยู่แล้วว่าทุกคนมันไม่เจ็บแบบไม่เจ็บเลยเลยแบบเลยจริงๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยใครแบบพอมีขนบ้างอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเนี่ยจะเหมือนได้กลิ่นปลาหมึกย่างนิดๆเนาะมันก็จะเป็นแบบกลิ่นแบบเหมือนเส้นขนเราไหม้เพราะว่ามันเข้าไปยิงนึกออกไหมมีหลายคนถามเข้ามานะเรื่องเรื่องความเจ็บของไอ้พวกเนี้ยนุกให้ระดับความเจ็บประมาณแบบสักละกันถ้าสมมติว่าใครแบบเคยสักมาก่อนนุกว่าเลเซอร์ขนก็ชิลๆแต่ว่ามันเหมือนเคยบอกไปในคลิปก่อนๆว่าเอ้ยไปสักมาแล้วความเจ็บมันก็เหมือนเลเซอร์แบบเลเซอร์แยกเนาะมันก็จะทำแบบนี้ทำแป๊บเดียวเองแล้วก็ไม่เจ็บเลยรู้ไหมว่าอะไรที่ทรมานกว่าทำแยกทรมานอะไรรู้ว่าทรมานไอ้เครื่องเป่าลมเย็นนะ <laughs> คือนึกออกปะว่าแบบบางทีอ่ะมันเย็นแบบจนปวดนึกออกไหมแต่ว่าที่นี่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคือได้แต่ว่าเนี่ยก็คือยิงเสร็จแล้วใช่หรอ
ใช่ค่ะ
คือเสร็จแล้วใช้เวลาข้างละหนึ่งนาทีคือถ้าสมมติว่าเออจะไปทำงานต่อหรือไปไหนต่อเงี้ยคือแบบใช้เวลาว่างนิดนึงแวะเข้ามาทำอะไรเงี้ยก็ได้อันนี้คือเขาทาครีมกันระคายเคือง
ทาครีมกันระคายเคือง
อ่า ทำเซียนอีกนิดนึงมาเป็นพนักงานที่นี่ได้ละ <laughs> นี่อันนี้คือหลังทำนะคะมันก็จะมีความแบบว่าแดงๆนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องตกใจเผื่อใครแบบเอ้ยมาทำแล้วตกใจมากอยู่ๆว่าแบบรักแร้แดงอะไรเงี้ยคือปกติมากๆนะคะไอ้พวกความแดงๆเนี่ยก็จะหายไปแบบแบบเดียวเท่านั้นนะแล้วก็ไม่เจ็บเลยชิลมากเดี๋ยวไปทำอีกข้างหนึ่งก่อนอันนี้ก็คือเราทำตรงรักแร้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาลองทำแขนให้ดูด้วยเพราะว่าอย่างพวกแขนขาเนี่ยมันมีขนอ่อนๆใช่ไหมหรือว่าบางทีคนที่มีขนแขนแล้วรู้สึกว่ามันทำให้แขนเราค้ำหรือว่าดูแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอหรือมันดูแบบแขนดำอะไรเงี้ยแล้วเกิดว่าอยากแบบดูผิวใสขึ้นนะคะสามารถเลเซอร์ขนช่วยได้นะก็ใช้ตัว Long Plus เอ็น ดี เอ็ก นะคะก็จะช่วยได้เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำแล้วเป็นยังไงให้ดูใกล้ๆเลยว่าเวลาที่แบบมันยิงเนี่ยมันมันใช้หลักการอะไรยังไงโอ้ทุกคนนุกแบบขนน้อยมากอันนี้เขากำจัดขนก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรายิงกัน ทุกคนคือแขนแบบไม่รู้สึกเลยคือยิ่งเราขนน้อยๆมันยิ่งไม่รู้สึกนะคะแล้วก็คือจะบอกว่าข้อดีของไอ้เครื่องเนี้ยตรงไหนที่มันเป็นจุดด่างดำอะคือมันไม่จับนะมันไม่ใช่เส้นขนอะเนี่ยบางทีแบบเรามีกระมีอะไรที่ผิวอย่างเงี้ยมันไม่ได้จับกระของเรานะมันจับแต่เส้นขนเท่านั้นคือเลิศมาก โอ้ my god ไม่มีขนเลยแบบเลิศมากว่าผิวมันจะแบบดูเนียนๆขึ้น จริงๆหนูคิดว่าไอการกำจัดขนแขนขาเนี่ยมันเหมาะสำหรับใครรู้ไหมมันเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบทาครีมแล้วขนมันไปติดกับครีมครีมมันไปติดกับขนเราหรือแบบบางคนยังใช้พวก บี บี ทาตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีมันติดขนติดอะไรติดรถติดเบาะอะไรเงี้ยแก้ปัญหาด้วยการอะไรรู้ป่ะด้วยการเลเซอร์ขนไปเลยไม่มีขนให้ติดไม่มีอะไรมากวนใจคือดีมากเราก็ทำค่ะทำอีกข้างเลย ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่แบบสุดปังมาก คือไม่มีขนแขนเลย คือสบายมากนะ แล้วก็จะบอกเล่าถึงเหมือน cycle ในการขึ้นของขนนิดนึงของการร่วงของขนนะคะ ว่าจริงๆปกติเวลาเราทำอันเนี้ยเนี่ยหลังจากวันนี้ไปประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ขนเนี่ยมันก็จะค่อยๆงอกขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าไอการงอกขึ้นมาเนี่ยมันจะร่วงค่ะ คือไม่ต้องตกใจหากสมมติว่าใช้ชีวิตอยู่แล้วอยู่ๆแบบเอ๊ะมันมันมีขนหลุดออกมาหรือมันจะเป็นแบบเหมือนตอตอขนเนี่ยหลุดออกมาเลยนะคะ ปกติมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่สมควรใช่มันจะมันจะเป็นอย่างนั้นนะเวลาที่เราเลเซอร์ขนนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอย่างที่นี่นะคะ ราคาเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าคืออย่างครั้งแรกอย่างเงี้ยหนูมาทำใช่ไหมเราสามารถเลือกจุดในร่างกายคือเป็นแบบรักแร้อย่างเงี้ยฟรีหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบสนใจอยากจะดูคอร์สต่ออะไรเงี้ยก็คือเลือกได้ว่าจะทำส่วนไหนนะคะ แล้วก็ราคาคุ้มค่าดีนะคะทำแล้วก็คือพี่ๆดูแลเอาใจใส่ดีนะคะ ดูแบบเก็บทุกจุดของเส้นขนเรานะ หรือว่าเนี่ยนุกแนะนำว่าอย่างใครที่ชอบแบบเลเซอร์ขนหรือว่าอยากไม่มีขนอย่างเงี้ยจะแนะนำจุดที่ควรทำละกันของของการเลเซอร์เผื่อแบบเอ้ยเป็นมือใหม่หัดเลเซอร์ไม่รู้ว่าจะต้องแบบทำตรงไหนบ้างดีอะไรเงี้ยจริงๆที่เราแนะนำเลยนะ ควรทำคือหนวดอันเนี้ยดีมากเพราะว่าบางทีแต่งหน้าแล้วแบบไม่ชอบมีขนที่หน้าทารองพื้นแล้วไม่เรียบเนียนที่หนวดดีมาก อย่างที่สองคือรักแร้อันเนี้ยก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราไม่มีขนรักแร้ใส่เสื้ออย่างเงี้ยมันก็ดี แล้วก็มันจะลดการถอนการโกนของเรา มันจะทำให้รักแร้เราเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็ไม่เป็นหนังไก่นึกออกใช่ไหมอย่างที่สามที่แนะนำให้ทำนะคือขนนิ้ว ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบทาเล็บชอบแบบใส่แหวนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ moment ผู้ชายจะขอแต่งงานนึกออกปะแล้วแบบต้องเตรียมตัวนิดนึงนะบางทีก็แบบเวลาจะสวมแหวนจะอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันมีแบบว่าขนที่นิ้วนะคะ มันจะสวยขึ้นมากนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือขนแขนขนขาอันเนี้ยทำเป็นประจำอยู่แล้วนะหรือว่าใครเป็นผู้ชายอยากจะทำขนหน้าแข้งอะไรเงี้ยทำได้เหมือนกัน ผู้ชายก็ทำขนรักแร้ได้นะหนูก็ส่งแบบว่าบางทีก็แฟนก็ทำอยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำทุกคนเหมือนกันก็คือขนแบบ Brazilian นะคะ หรือว่าขนแบบขนน้องอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเวลาเราใส่บิกินี่หรือชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยมันสำคัญมากๆ คือหนูคิดว่ามันต้องมีคนที่แบบเป็นโรคที่ชอบซูมนึกออกปะคนเรามันจะชอบแบบซูม ถ้าสมมติว่ามันมีแบบหลุดรอดออกมาอย่างเงี้ย คือ คือบางทีเราไม่ได้อายนะ แต่ว่าไม่ดูดูไม่ดีต่อสายตาคนรอบข้างอะไรเงี้ย ก็ก็แนะนำว่าเป็นส่วนที่แบบเป็นควรทำไปแล้วกันเนาะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยตอนแรกขึ้นราคาให้ดูไปแล้วเนาะว่าแบบเท่าไหร่คนก็ลองมาสอบถามดูได้ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นลูกค้าของกังนัมคลินิกนะคะ add ไลน์ add เขามาแล้วก็แจ้งชื่อแจ้งสาขาเนาะมาเข้ามาทำได้ฟรีเป็นการทดลองเนี่ยหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถ add ไลน์เขาไปสอบถามดูได้ว่าเอ้ยโปรโมชั่นมันเป็นยังไงตอนนี้เขามีอะไรอยู่บ้างนะคะ แล้วมันแตกต่างอะไรยังไงคือมีคำถามอะไรก็คือถามเขาไปเลย แล้วก็ที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายอย่างมีฉีดนงฉีดหน้าเลเซอร์เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนมาทำกันนะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของร่างกายเราละกันนะคะ ไม่มีขนก็คือ happy เหมือนกันเนาะโอเคสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมรี รีบๆทักไปลงทะเบียนกันนะ เพราะว่าเออโปรโมชั่นเนี้ยเขาก็มีไม่น่านานมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนรีบมารับของฟรีกันดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะนุกไปก่อนแล้วพาทุกคนมาดู process การทำเลเซอร์นะคะ เป็น Long Plus เอ็น ดี แยกนะก็ดีมากๆนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดจริงๆนะอยากให้ทุกคนรีบมาทำยิ่งถ้าเกิดว่าใครอายุน้อยๆอ่ะเพิ่งแบบคือมัธยมเพิ่งเริ่มมีขนแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแนะนำว่ามาตั้งแต่แรกคือถ้าสมมติว่ามาตั้งแต่แรกอ่ะมันไม่เป็นหนังไก่แน่นอนนะที่รักแร้คือแจ่มมากแนะนำทุกคนค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย